สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับ หมอหมีจะมาแนะนำกินไข่แบบนี้ทุกวันอายุจะยืนยาวง่ายๆ แค่ สาม ขั้นตอนนะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับไข่เป็นอาหารยอดนิยมสำหรับคนไทยเลยนะครับนำมาประกอบอาหารหลากหลายเลยทั้งต้มผัดแกงทอดนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยชอบกินไข่มากๆ หลายคนก็สงสัยนะครับว่าเอ๊ะรับประทานไข่มากไปจะส่งผลเสียต่อร่างกายหรือเปล่า แล้วจะมีวิธีอะไรบ้างในการที่จะกินไข่เพื่อให้สุขภาพดี ดังนั้นในคลิปนี้นะครับหมอหมีก็เลยจะมาแนะนำเลยครับว่ากินไข่แบบไหนนะครับถึงจะทำให้สุขภาพดีอายุยืนยาวแล้วก็มีร่างกายที่แข็งแรงนะครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันครับว่าไอ้สามขั้นตอนกินไข่เนี่ยมีอะไรบ้างครับ ข้อที่หนึ่งเน้นกินไข่ต้มนะครับข้อนี้สำคัญเลยนะครับเพราะว่าไข่ต้มหนึ่งฟองให้พลังงานทั้งหมด เจ็ดสิบห้า กิโลแคลอรี่นะครับแต่ถ้าเป็นไข่ดาวจะให้พลังงานทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลแคลอรี่แต่ถ้านำมาเป็นไข่เจียวแบบนี้นะครับหนึ่งฟองจะให้พลังงานทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่เลยนะครับเราจะเห็นว่าไข่หนึ่งฟองเหมือนกันนะครับแต่ถ้านำมาประกอบอาหารที่แตกต่างกันพลังงานก็จะแตกต่างกันไปซึ่งเมื่อเทียบกับไข่ต้มนะครับพวกไข่ดาวกับไข่เจียวเนี่ยให้พลังงานมากกว่าไข่ต้มประมาณ สองถึงสาม เท่าเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเรารับประทานพวกไข่ดาวไข่เจียวมากๆนะครับวันหนึ่งนะครับ สี่ห้า ฟองขึ้นไปแบบนี้นะครับจะได้พลังงานสูงมากๆพอพลังงานสูงนะครับแล้วเราไม่ออกกำลังกายใช้ไม่หมดพลังงานเหล่านั้นเนี่ยนะครับก็จะเปลี่ยนรูปกลายเป็นไขมันสะสมตามร่างกายนะครับทั้งพุงของเราแขนของเราขาของเราก็จะทำให้เราอ้วนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นอ้วนลงพุงขึ้นมาแล้วก็เกิดโรคเรื้อรังต่างๆไม่ว่าจะเป็นความดันไขมันเบาหวานได้ครับดังนั้นแนะนำว่าถ้าจะรับประทานไข่ควรเน้นเป็นไข่ต้มให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าพลังงานไม่สูงได้รับโปรตีนที่ดีแล้วก็ได้วิตามินแล้วก็แร่ธาตุต่างๆครบถ้วนดีครับข้อที่สองเติมเครื่องปรุงให้น้อยที่สุดนะครับข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับต้องยอมรับครับว่าเวลาเรารับประทานไข่ไม่ว่าจะเป็นไข่ต้มนะครับไข่ดาวไข่เจียวแบบนี้นะครับส่วนใหญ่จะต้องเติมเครื่องปรุงลงไปนะครับแบบบางทีบางคนก็แบบเฮ้ยไม่ชอบจืดๆชอบรับประทานอาหารที่มันมีรสชาติมากขึ้นนะครับบางทีไข่ต้มก็ใส่ซีอิ๊วใส่ซอสเต็มไปหมดเลยนะครับหรือว่าพวกไข่ดาวก็จะกินเป็นพวกน้ำปลาพริกแบบนี้อันนี้ต้องระมัดระวังเลยนะครับถ้าเราปรุงที่เค็มมากๆก็จะทำให้ร่างกายของเราได้เกลือที่มหาศาลนะครับก็จะส่งผลให้ความดันโลหิตของเราสูงไตของเราทำงานหนักได้แล้วก็ทำให้ไตวายไตเสื่อมได้นะครับดังนั้นแนะนำว่าถ้าจะรับประทานไข่นะครับควรเติมเครื่องปรุงน้อยๆนะครับก็จะดีต่อสุขภาพของเรามากกว่าครับข้อที่สามทานไข่ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ ข้อนี้เนี่ยนะครับหลายคนก็คอมเมนต์มาถามหมอหมีเยอะมากๆเลยว่าในหนึ่งวันเนี่ยนะครับเราจะรับประทานไข่ได้กี่ฟองนะครับซึ่งต้องบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยเขาก็แนะนำว่าเฮ้ยไม่ควรที่จะรับประทานไข่เยอะมากเกินไปเพราะว่าอาจจะทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดของเราสูงจนเกิดเป็นพวกโรคหลอดเลือดหัวใจหรือว่าหลอดเลือดสมองได้นะครับแต่ล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีงานวิจัยออกมาว่าเฮ้ยไอตัวไข่เนี่ยไม่ได้ทำให้ไขมันในเลือดของเราสูงจนกลายเป็นโรคหัวใจหรือว่าโรคเส้นเลือดในสมองนะครับดังนั้นสามารถกินได้แต่อย่างไรก็ตามนะครับของทุกอย่างถ้าเราทานมากจนเกินไปก็จะไม่ดีต่อร่างกายเหมือนกันครับหากเราทานวันหนึ่งเนี่ย เจ็ดแปด ฟองหรือว่าสิบฟองโดยการที่เราไม่ได้ทานเป็นไข่ต้มนะครับทานเป็นไข่ดาวไข่เจียวแบบนี้อันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันครับเพราะว่าจะทำให้ไขมันในเลือดของเราพุ่งกระฉูดได้จากน้ำมันที่ทอดในไข่นะครับดังนั้นแนะนำว่าคนที่แข็งแรงนะครับก็อาจจะทานวันหนึ่งเนี่ยประมาณสัก สองถึงสาม ฟองได้แล้วก็เน้นเป็นไข่ต้มก็จะดีที่สุดนะครับแต่สำหรับใครที่มีโรคประจำตัวนะครับคือโรคเบาหวานโรคไขมันในเลือดสูงแบบนี้นะครับอาจจะต้องจำกัดปริมาณนิดนึงวันหนึ่งอาจจะแค่หนึ่งฟองนะครับหรือสัปดาห์หนึ่งเนี่ยนะครับก็ประมาณสัก สามถึงสี่ ฟองครับไม่ควรทานมากจนเกินไปก็จะดีต่อสุขภาพครับสรุปนะครับสามขั้นตอนครับกินไข่อย่างไรให้อายุยืนแล้วก็มีสุขภาพที่ดีนะครับข้อแรกเลยครับเน้นทานไข่ต้มให้มากขึ้นนะครับพวกไข่ดาวไข่เจียวแบบนี้อันนี้ให้หลีกเลี่ยงครับไข่ต้มมีพลังงานต่ำที่สุดครับก็จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ไม่ทำให้เราอ้วนหรือว่าไขมันในเลือดสูงครับข้อที่สองนะครับเติมเครื่องปรุงให้น้อยที่สุดครับพวกน้ำปลาซีอิ๊วซอสอะไรต่างๆเติมให้น้อยก็จะทำให้ความดันโลหิตของเราไม่สูงและก็ไตของเราทำงานไม่หนักนะครับและข้อที่สามครับทานในปริมาณที่เหมาะสมสำหรับคนที่แข็งแรงดีไม่ได้มีโรคประจำตัวนะครับวันหนึ่งเนี่ยอาจจะทานสัก สองถึงสาม ฟองได้แต่ถ้าใครนะครับมีโรคประจำตัวเช่นโรคเบาหวานโรคไขมันในเลือดสูงแบบนี้นะครับก็อาจจะทานวันหนึ่งประมาณหนึ่งฟองหรือว่าสัปดาห์หนึ่งนะครับประมาณ สามถึงสี่ ฟองนะครับก็จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะครับแนะนำว่าลองนำไปปฏิบัติกันดูนะครับให้ครบทั้งสามอย่างใครที่อยากกินไข่เนี่ยลองนำไปปฏิบัติกันดูครับรับรองเลยว่าสุขภาพจะแข็งแรงและมีอายุที่ยืนยาวนะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้ครับแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย